การพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าข้อไหนดีเก็บไว้เป็นกำลังใจ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเก็บไว้เตือนตัวเองในการดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สวัสดีชาวราศีตุลนะครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ ดวงชะตาปี 2568 นะครับ ทั้งปีตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ดูว่าภาพรวมของชาวราศีตุลในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ถ้ามีอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ก็เก็บไว้เป็นกำลังใจนะครับ แต่ถ้ามีอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ผมจะมีวิธีแก้ไขและก็จะมีวิธีแนะนำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านั้นไปได้นะครับ ดูเพื่อ ไว้เป็นแนวทางนะครับทุกๆอย่างในการทำนายวันนี้นะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เราจะใช้ ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ ถ้าเรารู้ก่อนจะได้แก้ไขได้นะครับ เริ่มต้นที่เดือนมกราคมนะครับ เดือนมกราคมเนี่ยเริ่มต้นปีมาเนี่ยนะครับ มันเป็นการเริ่มต้นด้วยความหวังนะ เป็นการเริ่มต้นด้วยความรู้สึกว่ามันจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะครับ หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่คุณคาดหวังไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่ได้ทำหรือเรื่องใดๆก็ตามที่มันค้างคาแล้วยังไม่ได้สำเร็จยังไม่ได้ลงมือทำเนี่ย ในช่วงเดือนมกราปีนี้คุณจะได้เริ่มลงมือแล้วนะครับผม แต่ว่าในช่วงกลางเดือนมกรานะครับ สิ่งที่ต้องระวังเรื่องของการถูกใส่ร้ายนะครับ ระวังเรื่องของการถูกพูดจาลับหลัง หรือระวังทำมีคนใส่ความทำให้คุณต้องเสียหายนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณมั่นใจในความดีของคุณแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีโชคลาภนะครับ จะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคนะครับ คุณจะมีโชคลาภบางอย่างที่เกี่ยวกับพญานาคเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของพญานาค คุณอาจจะเป็นเรื่องของความฝันนะครับ หรือเรื่องของซิกเซนส์ลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะซื้อเลขเนี้ย อยากจะเสี่ยงดวงเกี่ยวกับตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ปลายเดือนนะครับ ก็ในการใช้ชีวิตจากที่เคยรู้สึกว่ามันแบกรับอะไรต่างๆนานาเข้ามา คุณจะรู้สึกว่ามันมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ จะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำบุญ อยากจะทำความดี อยากจะใช้ชีวิตแบบสงบเรียบง่ายมากขึ้นนะครับ มีโอกาสที่ได้มีลาภปากนะ มีการของกิน มีใครซื้อของ มีอะไรบางอย่างเอามาให้คุณนะ มีความอุดมสมบูรณ์ในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ในช่วงปลายๆเดือนมกราคม นะครับ เดือน กุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์เนี่ยเริ่มต้นมาด้วยปัญหาวุ่นวายต่างๆนานาจากหลายๆด้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากเรื่องของเพื่อนร่วมงาน หรือปัญหาจากคนใกล้ชิด หรือคนภายในครอบครัวใดๆก็ตาม ผมแนะนำว่า ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นพยายามหลีกเลี่ยงซะนะครับ อย่าเข้าไปยุ่ง อย่าเข้าไปให้คำปรึกษา อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวใดๆเลย ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาของตัวคุณเอง และสุดท้ายคุณก็จะไม่สบายใจเองนะครับ ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดต่างๆ มันจะมีอาการปวดแบบเรื้อรังนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ แผ่นหลังกระดูกสันหลังหัวไหล่ข้อศอกต่างๆนะครับ ยังไงก็ดูแลให้ดีนะ มีโอกาสที่จะได้มีการเดินทางในช่วงปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการเดินทางที่ถ้าเกิดบอกว่าจะไปเพื่อผลประโยชน์ จะเดินทางไปเพื่อติดต่อใดๆก็ตามเพื่อให้ได้ความสำเร็จเข้ามาคุณจะได้นะครับคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยในช่วงปลายเดือน กุมภาพันธ์นะครับอาจจะมาจากทะเบียนรถคุณหรืออาจจะมาจาก อะไรก็ได้ที่มาจากการเดินทางนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับต่อมาเดือนมีนาคม ต้นเดือนมีนาคมมีสภาวะของความรู้สึกว่า เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับเรื่องของการบริหารค่าใช้จ่ายนะเกี่ยวเรื่องของการเงิน มันเหมือนว่าพอได้มาแล้วก็จะต้องเสียไปนะมันมีเหตุให้มันเหมือนประมาณว่าเราพอเราจะได้เงินก้อนเข้ามาเนี่ยเรารู้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเสียค่าอะไรมันเลยรู้สึกว่าโอ้อยากจะเก็บก็ไม่ได้เก็บสักทีนะแต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับมันจะมีวิธีแนะนำว่าเราจะทำยังไงให้เรามีเงินเป็นก้อนเป็นเงินก้อนเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาได้นะครับในช่วงเดือนมีนาเนี่ยถึงแม้ว่าต้นเดือนคุณจะมีความรู้สึกท้อแท้เกี่ยวเรื่องการใช้จ่ายเงินก็ตามแต่กลางเดือนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมี การงานบางอย่างหรือการติดต่ออะไรบางอย่างเข้ามาซึ่งทำให้คุณได้ผลประโยชน์ นะจะมีคนอยู่ๆเขาก็จะติดต่อเข้ามาทำให้คุณได้ผลประโยชน์แต่ไอ้ผลประโยชน์ตรงนี้คุณต้องดูดีๆว่ามันเป็นงานสีเทาหรือเปล่าหรือมันเป็นงานที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเป็นงานสีเทาเป็นงานที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายก็อย่าไปรับไปอะไรมันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานที่มันเป็นงาน บริสุทธิ์นะครับถ้าเป็นงานที่ดีก็สามารถรับได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคลาภที่มาจากแดนไกลนะครับอีกอย่างหนึ่งก็มีดวงเดินทางด้วยนะตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนจนถึงปลายเดือนเลยที่สำคัญเดือนมีนาคมเนี่ย ระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำพูดให้ดีนะครับคนจะเอาคำพูดของคุณไปดัดแปลงทำให้เกิดการเข้าใจผิดและมีการทะเลาะกันนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือเอาความลับของคุณเนี่ยไปพูดไปเปิดเผยทำให้คุณเสียหายนะครับยังไงก็อย่าไปสนใจคนเหล่านี้นะครับเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ผิดและเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ผิดจริงๆและเรามีความเชื่อในความดีของเราจริงสุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นจะแพ้ภัยตัวเองนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะระวังเรื่องของคุณไสยมนต์ดำหรือระวังเรื่องของการผ่านไปในที่ที่มันเป็นที่เอาโคจร ยกตัวอย่างเช่นสาร เหมือนใต้ต้นไม้ที่มีสารวางทิ้งไว้เยอะๆแล้วคุณไปเดินผ่านแถวนั้นเนี่ยอาจจะทำให้คุณป่วยไม่สบายได้นะหรือจะเป็นที่ที่เป็นใต้ต้นโพหรือมีอะไรรกร้างที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวนะครับอย่าไปผ่านไปแถวนั้นอย่าไปเข้าใกล้ดีกว่ายิ่งเข้าใกล้จะทำให้คุณมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบเรื้อรังนะครับต้องระวังนะคราวนี้มาถึงเดือน มีนาแล้วเดือนเมษายนในช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดศีรษะ นะครับอาการไมเกรนต่างๆท้องเสียนะครับหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบร่างกายนะครับจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบจุกๆจิกๆแบบน่ารำคาญนะครับ ช่วงต้นเดือนสภาวะอารมณ์ความรู้สึกอดอึดอัด กับสิ่งรอบข้างมันจะมีเกิดขึ้นนะครับแต่มันจะอยู่ไม่นานมันจะอยู่แค่ประมาณสัก 2-3 วันนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับพอมาตกในช่วงของกลางเดือนเนี่ยประมาณ วันที่10ไปแล้วเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับในเรื่องของความเข้าใจต่างๆจากที่เคยมีคนเข้าใจคุณผิดหรือเคยมีปัญหาอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวแล้วสุดท้ายมันก็จะลงตัวกันมากขึ้นนะครับในช่วงกลางเดือนเมษายนนะแล้วก็ยังจะมีโชคลาภที่มาจากเด็กด้วยนะครับ ต่อมาเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานในช่วงเดือนเมษายนในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยมันจะมีโอกาสบางอย่างใหม่สำหรับคนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องการงานใหม่ๆหรือมีโอกาสที่จะมีช่องทางการงานใหม่ๆเข้ามานะครับผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มช่วยเหลือสนับสนุนคุณมากขึ้นนะครับแล้วก็แต่สำหรับคนที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับก็จะขายดิบขายดีนะครับจะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการเงินมีการขยับขยายอะไรบางอย่างในทางที่ดีมากขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังมากๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีการเสียเลือด นะมีโอกาสที่จะมีการรักษาโดยใช้เครื่องมือแพทย์นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีการนัดหาหมอโดยการเจาะเลือดมีการนัดตรวจสุขภาพอยู่แล้วอันนี้ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีการนัดเนี่ยจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอยู่ๆก็มีการผ่าตัดอยู่ๆก็มีการต้องเจาะต้องผ่าต้องทำอะไรเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลในตัวคุณนะครับยังไงก็ พอก่อนที่จะถึงเดือน พฤษภาคมเนี่ยผมแนะนำว่าใครที่สามารถบริจาคเลือดได้ก็ไปบริจาคเลือดซะจะได้แก้เคล็ดเราจะได้ไม่ต้องเจอสิ่งเหล่านี้นะครับหรือถ้าเกิดใครบริจาคเลือดไม่ได้อาจจะไปขูดหินปูนหรืออาจจะไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพใดๆก็ได้นะครับขอให้มีเลือดออกก่อนนะครับและหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปทำบุญทำสังฆทานนะครับเป็นการแก้เคล็ดไปเราจะได้ไม่เจอสิ่งนี้นะครับในช่วงเดือน พฤษภาคมเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของความรู้สึกว่าความกังวลใจนะครับ ความรู้สึกห่อเหี่ยวจิตใจนะ คุณจะมีที่พึ่งเกี่ยวกับเรื่องของพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับการเข้าหาสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับแล้วก็แต่ยังไงก็ตามก็ยังคงจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไว้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะ สุขภาพของตัวคุณเองและก็สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับ ถ้าเกิดบอกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานระวังจะมีการผิดพลาดแบบไม่น่าผิดพลาดนะครับระวังเรื่องของผู้ใหญ่ที่เคยอยู่ๆก็เคย สนับสนุนเราอย่างดีสุดท้ายเขาก็กลายเป็นคนที่เป็นศัตรูกับเราแล้วก็มาลงโทษเราจะต้องระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนะครับแนะนำว่าถ้าสามารถอยู่นิ่งๆได้นะครับไม่เดินทางไปไหนนะครับถ้าหมายถึงว่ามีเหตุจะต้องเดินทางไปไหนและสามารถที่จะเลื่อนได้นะอย่าพยายามเดินทางไปไหนพยายามอยู่กับที่พยายามอยู่ที่บ้านสวดมนต์ไหว้พระไปนะครับอันนี้ก็จะสามารถลดจากหนักเป็นเบาได้นะครับหรืออย่างที่ผมบอกก็คือไปบริจาคโลหิตไปทำบุญลงศพนะครับหรือไปบริจาคเลือดหรือไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพใดๆก็ได้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดให้มันมีการเลือดตกยางออกก่อนนะครับจะได้ไม่เป็นอะไรนะ ต่อมา ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยดวงชะตาเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนแปลงด้วยบุญกุศลเก่านะบุญเก่ากลับมาตอบสนองคุณนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่อะไรก็ตามที่คุณติดต่อสื่อสารไว้ที่คุณไปเหมือนไป เหมือนติดต่อไว้แล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จอะนะมันก็จะประสบผลสำเร็จในเดือนมิถุนายนนะครับอะไรก็ตามโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะยูทูบเบอร์ต่างๆหรือแม้กระทั่ง คนที่ทำ แอปอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องของรายได้ต่างๆคุณก็จะมียอดขายมากขึ้นมีรายได้ใดๆมากขึ้นนะครับจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ การเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะครับภายในช่วงปลายเดือนมิถุนายนเป็นสัญญาที่ดีที่ส่งผลประโยชน์กับคุณนะครับในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเหมือนทุกขลาภเพราะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ว่าต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะ โชคลาภตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมาจากสื่อออนไลน์มันจะมาจากบางทีคุณอาจจะดูคลิปดูอะไรบางอย่างแล้วมันก็มีเลขที่เขาบอกกันนะครับคุณอาจจะได้ตัวเลขนั้นมาแล้วก็จะทำให้คุณมีโชคลาภเข้ามาได้นะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนาระวังบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของระบบสายตานะระบบประสาทนะครับหรือการปวดหัวปวดไมเกรนนะครับ คราวนี้เข้ามาเดือนมิถุนาแล้วกรกฎา เดือนกรกฎาก็ยังมีผลต่อเนื่องนะครับในช่วงต้นเดือนเกี่ยวกับเรื่องของการปวดศีรษะนะครับรวมไปถึงการปวดหัวไหล่ข้อศอกต่างๆนานานะครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยจะมีความหงุดหงิดง่ายนะครับในเดือนนี้นะครับอาจจะหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของ เด็กหรือบริวารนะครับที่ใกล้ชิดคุณนะครับเหมือนอะไรก็ไม่ค่อยได้อย่างใจนะครับอยากจะให้เป็นก็อยากให้เป็นยังไงก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดตรงนี้ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะครับมันจะเป็นช่วงในระยะเวลาสั้นๆแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปอินกับมันมากเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราจะไม่มีความสุขแล้วเราจะเครียดไปซะเปล่านะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับภายในช่องท้องนะยกตัวอย่างเช่นท้องเสียอาหารเป็นพิษต่างๆนะครับหรืออาหารไม่ย่อยต่างๆนะครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับเดือนนี้จะมีเรื่องให้คุณจะต้องวิตกกังวลหรือจะต้องรู้สึกรำคาญใจค่อนข้างเยอะนะแต่การสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิถ้าเกิดสมมติเราปลงได้มันก็จะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นไม่ต้องไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะครับในช่วงปลายเดือนถึงแม้ว่าคุณจะบอกผมจะบอกว่าคุณจะหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของเด็กหรือเรื่องของใครภายในบ้านอะไรก็ตามมันจะมีเด็กให้โชคคุณนะจะมีโชคลาภที่มาจากเด็กนะครับโดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะ <coughs> ต่อมาเดือนสิงหาคมนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงต่างๆเริ่มดีขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงการขยับขยายต่างๆใครที่ต้องการขยายกิจการใครที่ต้องการขยายร้านหรือใครที่ทำธุรกิจใครที่ทำงานประจำอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งอยากจะมีการย้ายตำแหน่งโยกย้ายไปนู่นไปนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับจะมีผู้หญิงที่อายุเท่ากันหรือมากกว่าจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับเพราะว่าความขยันของคุณเพราะว่าความตั้งใจจริงของคุณจะมีคนเข้ามาช่วยนะครับหรือสมมติว่าคุณทำงานเดี่ยวๆไม่มีใครมายุ่งกับคุณอยู่แล้วคุณทำงานของคุณเองก็จะมีคนรู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวคุณและอาจจะเชิญคุณไปร่วมงานหรือจะสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือสนใจในเรื่องของงานคุณบางอย่างและจะมีการเข้ามาเชิญชวนคุณเข้าไปทำงานหรือทำธุรกิจเหล่านั้นนะครับทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นนะในช่วงเดือนสิงหาคมเดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะมีการเดินทางในระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็จะมีการเรื่องของการยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดใครอยากจะย้ายร้านใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่ย้ายอาคารใหม่ย้ายห้องเช่าอะไรใหม่หรือย้ายบ้านใหม่มีโอกาสที่จะมีการยกย้ายนะครับในเดือนสิงหาคม ต่อมาเดือนสิงหาเดือนกันยา <coughs> นะครับเดือนกันยาอีกเดือนหนึ่งที่จะต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับโดยเฉพาะสุขภาพของตัวคุณเองและก็สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ภายในบ้านนะครับระวังเรื่องของผู้ใหญ่ที่อยู่ภายในบ้านด้วยนะครับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังกระดูกต้นคอหรือเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกต่างๆภายในร่างกายนะครับปอดระบบภายในต่างๆนะครับเดือนนี้ถ้าจะต้องมีการตกลงใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือมีการพูดจาเจรจาใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเดือนนี้เป็นเดือนที่ทำให้คุณเสียเปรียบ นะครับเดือนนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายระวังเกี่ยวกับเรื่องการถูกฟ้องร้องหรือระวังเกี่ยวกับเรื่องของคดีความใดๆก็ตามมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะผลประโยชน์หรือเพราะเรื่องของการเงินนะครับ เดือนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะไปแข่งขันกับใคร โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าคุณคุณจะไม่ชนะนะครับวิธีการแก้ไขคือพยายามอย่าให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณจะไปชนกับใครและทำให้เกิดปัญหาถึงขั้นที่มีขึ้นลงขึ้นศาลหรือมีคดีความคุณอย่าไปยุ่งอย่าไปชนเพราะว่ามาถึงเดือนกันยายนเนี่ยยังไงคุณก็จะแพ้นะครับนอกจากจะผ่านเดือนกันยายนไปแล้วถึงจะโอเคนะ <coughs> ในปลายเดือนกันยายนเนี่ย บอกว่าถึงแม้คุณจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มาก็ตามหรือคดีความหรือใดๆมาก็ตามในช่วงปลายเดือนคุณจะได้เรื่องของการเงินเข้ามานะครับคุณจะได้เงิน บางสิ่งบางอย่างเข้ามาที่คุณรอคอยอยู่นะครับมาถึงเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมสำหรับคนที่หางานใหม่ คนที่คิดอยากจะได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงงานใหม่หรือเปลี่ยนแปลงธุรกิจใดใหม่ๆก็ตามหรือแม้กระทั่งทำงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่ก็ตามนะครับหน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับคนที่อยากได้งานใหม่ก็มีโอกาสได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งใหม่เลื่อนขั้นใหม่หรืออะไรบางอย่างใหม่นะครับแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยมาก นะมันเป็นความเหนื่อยที่คุณไม่สามารถที่จะให้ใครมาช่วยเหลือได้เลยแต่ ตรงนี้มันมีเรื่องของผลประโยชน์รออยู่มันมีเรื่องของเงินก้อนมันมีเรื่องของบางสิ่งบางอย่างรออยู่ทำให้คุณจะต้องยอมที่จะเหน็ดเหนื่อยกับมันนะครับถามว่ามันคุ้มค่าไหมมันก็คุ้มละแต่อย่าไปทุ่มเทจนกระทั่งคุณป่วยหรือคุณไม่สบายแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในช่วงเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานไปทางที่ดีขึ้นนะครับสุขภาพก็ต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปวดหัวปวดไหล่ปวดคอปวดหลังต่างๆนานาจากการหักโหมในการทำงานมากขึ้นมากเกินไปนะครับต่อมาเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันจะมีเหตุให้คุณได้ต้องเดินทางไกลนะครับเดินทางท่องเที่ยวอาจจะเป็นการเดินทางไปทางที่สูงนะหรือเดินทางไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเดินทางไปที่วัดที่ไหนก็ตามนะครับมันจะมีการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้มีแผนที่จะเดินทางนะจะอยู่บ้านอย่างเดียวจะอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับก็ดูเรื่องของที่บ้านให้ดีนะครับบ้านอาจจะมีการต้องซ่อมแซมหรือบ้านจะต้องมีเรื่องของระบบไฟฟ้าภายในบ้านที่มีการเสียหายนะครับดูให้ดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการถูกหลอกลวงนะครับจะมีคนมาพูดจาหรือจะมีคนมาทำอะไรให้คุณเหมือนประมาณว่าเขาจะหาผลประโยชน์จากคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น โทษครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่จะมาหาผลประโยชน์กับคุณยังไงถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วไว้แล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังไว้นะครับจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาเดือนสุดท้ายของปีเดือนธันวาคมนะครับเดือนธันวาคมเนี่ยเริ่มต้นเดือนมันก็ด้วยเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบความดันระบบภายในโรคหัวใจต่างๆนะครับมันจะส่งผลครับทำให้คุณจะมีอาการเหมือนอาจจะต้องมีการพักรักษาตัวในระยะหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับภาพรวมในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของรายได้ต่างๆก็ยังพอมีเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงปลายเดือน ธันวาคมเนี่ยนะครับคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุหรือการเดินทางไกลนะครับผมแนะนำว่าไม่ควรที่จะมีการเดินทางไกลหรือไม่ควรที่จะไป ทำอะไรที่มีการเสี่ยงนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดสามารถบริจาคเลือดได้ก็บริจาคเลือดนะครับถ้าสามารถทำบุญลงศพได้ก็ทำบุญลงศพนะครับถ้าสามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับยารักษาโรคหรือเครื่องมือแพทย์ได้ก็ทำเพื่อเป็นการแก้เคล็ดตัวเองไปนะครับเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับแต่ว่าราศีตุลเนี่ยมันก็ยังมีเกี่ยวกับ การแบ่งแยกว่าราศีตุลเกิดปีนักษัตริย์อะไรชวดฉลูขาลเถาะนะราศีตุลเกิดในช่วงเวลาไหนเกิดในช่วงของเดือนไหนวันไหนมันก็ยังมีการแบ่งแยกออกไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแค่ภาพรวมนะครับของ ตุลไม่ได้บอกว่าราศีตุลทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้นะครับดูไว้เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะครับดูไว้เพื่อเป็น
แก้ไข
ระมัดระวังในสิ่งที่ไม่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเราจะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะครับภาพรวมของราศีตุลในปี 2568 นี้นะครับสิ่งที่ต้องระวัง <coughs> ระวังเรื่องการถูกโกงถูกหักหลังถูกหลอกลวงนะครับระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะครับแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองนะครับดูแลรักษาสุขภาพของตัวคุณให้ดีนะครับถ้าเกิด ไปหาคุณหมอใครที่มีโรคประจำตัวป่วยมีโรคภัยไข้เจ็บก็ไปหาคุณหมอให้ตรงต่อเวลากินยาให้ตรงเวลานะครับเราจะได้มีสุขภาพที่ดีต่อไปนะครับยังไงขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่รับฟังจนถึงคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับยังมีอีกหลายๆคลิปให้ท่านได้รับชมรับฟังนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ